เอาไง อู้ ยปืนใหม่ใหญ่กว่าเดิมทุกคน อย่าบอก เฮ้ย โอ้โหดูร่างนี้ดิ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ฮะ และแล้วก็สิ้นสุดการรอคอยสักทีสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet จากช่องคุณ DaFuqBoom กำลังจะมีการปล่อย EP ที่ 70 Part 1 มาให้ทุกคนได้เชยชมกันแล้ว ช่วงเวลาตี 3ของวันนี้ฮะ ผมยังคงอดหลับอดนอนน้ำก็ยังไม่ได้อาบ รอทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันอยู่นั่นเองฮะ ซึ่งระหว่างที่เรากำลังรอกันอยู่นั้น เราไปทบทวนความหลังกันหน่อยว่า EP ที่ 69 มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ความเร็วจากตอนที่แล้วก็จะเป็นเหตุการณ์ภายในฐานทัพ Skibidi Toilet ฮะ ที่กลุ่มพันธมิตรได้บุกเข้ามาเพื่อหวังตามล่า scientist Skibidi Toilet แต่ก็ยังคงไร้วี่แววของเจ้าด็อกเตอร์จอมเหลี่ยมฮะแถมกำลังพลตอนนี้ก็ร่อยหรอลงไปทุกที เพราะทุกเส้นทางในฐานทัพ Skibidi Toilet นั้นได้เต็มไปด้วยกองกำลังหัวชักโครกที่พร้อมจะฉีกร่างพวกเขาเป็นชิ้นๆ ส่วนสถานการณ์ด้านนอกนั้นพี่ใหญ่ Titan Cameraman กับ Titan Speakerman ก็ได้รับการอัปเกรดเล็กๆน้อยๆซึ่งจริงๆแล้วจะเรียกว่าการอัปเกรดก็ไม่ได้นะฮะให้เรียกว่าเสริมชิ้นส่วนเพื่อประคองร่างกายจะดีสักกว่าฮะแต่ในช่วงท้ายคลิปก็มีเรื่องให้พออุ่นใจได้บ้างฮะสำหรับฝ่ายพันธมิตรเพราะเราได้เห็นกองกำลังกลุ่มอาริอันกำลังบุกเข้าไปทะลวงรังโถส้วมกันแล้วนั่นเองฮะและนี่ก็คือความเดิมจากตอนที่แล้วฮะบอกเลยว่าเนื้อเรื่องยังคงดุเดือดเลือดพล่านทั้งภายในฐานทัพของ Skibidi Toilet รวมถึงด้านนอกฐานก็ดุเดือดไม่แพ้กันครับซึ่งก่อนที่เราจะไปดูตอนใหม่ล่าสุดฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ฝากทุกคนกดติดตามกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไว้หน่อยและถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูกันเลยมาทุกคนรอมานานขอดูให้สมใจอยากหน่อย เอาว่ะมีปาระเบิดเข้าไปด้วยว่ะ อันนี้ก็มันปืนพ่นไฟที่เราเห็นในภาพ spoil เฮ้ยตัวนี้หน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านเลยอ่ะ เฮ้ยดูดิ โดนยิงกระจายแล้วเดี๋ยวนะพวก Skibidi Toilet คือแบบขับรถมาเลยเหรอ อันนี้เป็นปืนอะไรเหมือนปืน blaster ป่ะเหมือนของ Titan Speakerman อ่ะทุกคน เอาว่ะคือทุกตัวตอนนี้คือแบบว่ามี jetpack กันหมดอ่ะ อู้ยยิงจรวดเข้ามา โอ้โหแล้วนี่เหมือนแบบอยู่ใน เขื่อนอะไรทุกอย่าง rocket launcher เอาว่ะอุ้ยแล้วคือซัดกันนัวมากทุกคนตอนเนี้ย ยังไงโอ้โหแล้ว rocket launcher ตัวนี้มันก็คือแบบตายยากตายเย็นจัง โอ้โหนี่คืออะไรอ่ะเป็นลาส Skibidi Toilet ไหมโอ้โหแล้วมีลำโพงทุกคน ยิงไม่เข้าเหรอ อู้ยนี่ไงภาพ spoil ที่เราเห็นไอ้นั่นปืนเลเซอร์ เกิดอะไรขึ้นมาแล้ว Titan Cameraman ติดตั้ง jetpack อันใหม่มา ระเบิดตูมตามกันใหญ่ เอาไง ปืนใหม่ใหญ่กว่าเดิมทุกคน ปืนที่ติดกับ jetpack อู้ ยิงกระจาย เอาวะ มันน่าจะได้พลังของทางด้านของ Titan TV Man มาด้วยแหละ อู้ แขนของ Titan TV Man แบบว้ามาตัดไปเลยอ่ะ เอาเว้ย Titan SpeakerMan ก็แบบบิดมือมาสองข้างเหมือนกันไม่ เหมือนเขาพูดอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราค่อยไป reverse นะครับทุกคน อย่าบอกเฮ้ย ให้พลังกับทางด้านของ Titan SpeakerMan ทุกคนเอาแล้วเว้ย โอ้ยแล้วกองทัพ Skibidi Toilet มาโคตรโอ้โหดูร่างนี้ดิ ยิงรัวจัด เอาเรื่อง ยังไงวะเฮ้ย พี่จะไปโดปืนเขามาทุกอย่างไม่ได้นะ Titan Cameraman อ่ะ นี่ไปโดปืนพ้นพิษเข้ามาอีกแล้ว โอ้โหเราเอาใหญ่เลย Titan SpeakerMan นี่คือแบบแรงเยอะที่เอาใหญ่เอาแล้วเว้ยโดนล้อมทุกคน สาม titan โดนล้อม โอ้ยโคตรมันดีพีนี้ เอาละไม่ได้เป็นพี่รอแล้วขอเป็นพี่เอกนี่ดังอย่างเท่ เกินเบอร์ไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวต้องไป reverse นะไม่รู้เขาพูดว่าอะไร เอาอะอันนี้มันเหมือนดีเจ โย่แรปโย่แรปโย่เร็วโย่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 อุ้ยอะไรวะน่ะ <laughs> อุ้ยนี่คือตัวจริงเหรอ เอาแล้วว่าทุกคนเราจะเรียกมันว่าอะไรดีวะ อุ้ย แล้วคือยิงพลาดมากมาก็รับได้ Titan TV Man ยิงพลาดมากไปก็หลบได้ เอาเว้ย <laughs> ใครวะ อุ้ยประมาณว่าแกทุกคนต้องตาย เอา <laughs> คือแบบมีดวางมาก็คือแบบจับได้อ่ะ เกินเบอร์ไปเปล่าวะอู้ เอาแล้วว่ะ แต่ถ้า TV Man เหมือนจะเจ็บอยู่เหมือนกัน นี่คือที่มาของหน้าโกรธใช่ไหม TV Woman เอ้ยสามสาวมาแล้ว Black Speaker Man เอ้ย Black Speaker Woman แล้วก็ Black Speaker Camera Woman เอ้ย Black Camera Woman โอ้งงไปหมดแล้วตอนนี้เบลอเบลอ ตอนนี้คือทุกคนน่ะรู้แล้วนะว่ากำลังเสิร์ฟกำลังจะมาเพียงแต่อึดใจไว้กั้นใจไว้ <laughs> เหลืออยู่ไฟดวงเดียว ยังไง ช่วยกันส่องหน่อย ตอนนี้คือเห็นอยู่แค่4คนนะทุกคน5คนรวมคิริโตะ POV Cameraman อู้ยจบโคตรมัน แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ EP ที่ 70 Part 1 Skibidi Toilet จักรวาลหลักจากช่องคุณ DaFuqBoom บอกเลยว่าสมการรอคอยจริงๆ ซึ่งมีความยาวของคลิปใน part 1นี้อยู่ที่ 4 นาทีกว่าฮะโดยในคลิปนี้ผมจะทำการสรุปเนื้อเรื่องแบบย่อให้ทุกคนได้ฟังกันก่อน ส่วนการสรุปแบบละเอียดเนี่ยผมอาจจะลงช่วงเย็นของวันนี้อีกหนึ่งรอบนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจใน EP ที่ 70 Part 1กันเลยดีกว่า โดยเหตุการณ์เกือบทั้งหมดจะเกิดขึ้นภายนอกของฐาน Skibidi Toilet ฮะ กลุ่มพันธมิตรจัดอาวุธชุดใหญ่ใส่พวกชักโครกไม่ว่าจะเป็นระเบิดมือปืนพ่นไฟที่มีแสงสีฟ้า ปืน blaster ลำแสงสีแดงแถมยังมี camera man ปืนคู่อีกด้วย เอาไว้เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกในคลิปที่ 2 ช่วงเย็นของวันนี้นะฮะ ว่าแต่ละตัวละครนั้นคือตัวอะไรกันบ้าง ต่อมาเราจะได้เห็นกับกองทัพ Rocket Launcher เรียงหน้ากันมาที่สันเขื่อนพอยอวิวพยายามที่จะยิงปืน blaster ใส่ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้ เพราะมันมีโล่ป้องกันที่คล้ายกับ Titan Cameraman ใช้ ระหว่างที่มันกำลังฉีกยิ้มพิมพ์ใจหวังจะปิดหนี้แค้นกับ POV Cameraman อยู่ๆเหล่า titan ก็โผล่เข้ามาช่วยได้ทันเวลา โดย Titan Cameraman ได้ใช้ปืนพลาสมาที่เพิ่งได้มาจาก EP ที่แล้ว จนเจ้า Rocket Launcher Skibidi Toilet หน้าไหม้แตกตายไปหนึ่ง แต่พวกมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียวฮะ ยังคงมีทางด้านของ Rocket Launcher ที่อยู่ด้านหลัง ยิงปืนเลเซอร์ใส่ Titan Cameraman พี่ใหญ่กลุ่มหัวกล้องก็ไม่รอช้าครับจัดลูกปืนพลาสมาให้มันกินจนระเบิดตุยเย่ไปอีกหนึ่งต่อมาก็จะเป็นพี่เบิ้ม Titan TV Man กับพี่รอง Titan Speakerman ตามมาแบบติดๆซึ่งฉากนี้ต้องบอกเลยว่า Titan TV Man เห็นร่างที่ไหม้ไฟของ Titan Speakerman ก็อดสงสารไม่ไหวฮะ ไหนๆเขาก็เคยขอพลังจากพี่เบิ้มมาแล้ว ครั้งนี้ก็เลยจัดให้ซะหน่อย Titan TV Man ส่งมอบพลังงานกลางอกให้กับ Titan Speakerman คราวนี้พอได้พลังใหม่มาก็ดีดใหญ่เลยฮะพี่รองเรา Titan Speakerman รัวกระสุนใส่พวก Skibidi Toilet ที่มาล้อมรอบพวกเขาเอาไว้แบบไม่ยั้งแถมยังบินเข้าชนแบบเรียงตัวอีกด้วย ส่วน Titan Cameraman ที่อยู่ใกล้ๆก็กลายเป็นจอมโดอาวุธชาวบ้านไปซะแล้วฮะ ซึ่งในครั้งนี้เขาก็ไปยึดปืนพ่นสารพิษของ Skibidi Toilet มาใส่ที่แขนที่ขาดซะดื้อๆและในฉากต่อมาความดีของ Titan Speakerman ก็ยังไม่หมด พี่แกปล่อยลำแสงกลางอกใส่พวก Skibidi Toilet ที่มาล้อมรอบพวกเขาอีกหนึ่งรอบ เหตุการณ์นี้มันก็จะคล้ายๆกับ EP แรกๆครับที่ตอนนั้นเขาหลุดจากการถูกควบคุมของปรสิตแต่ผมแอบจำ EP ไม่ได้ฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนจำ EP ที่ผมพูดถึงได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลในส่วนนี้ไปรวมกับคลิปช่วงเย็น ที่จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่อง EP ที่ 70 Part 1แบบละเอียด หลังจาก Titan Speakerman เก็บงานพวกชักโครกเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งพักที่ริมผาแบบหล่อเท่เหล่ท่อฮะ ต่อมาเราก็จะได้เจอกับ DJ Skibidi Toilet ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีอีกหนึ่งร่างซ่อนอยู่ โดยต้องบอกเลยว่าร่างที่ซ่อนอยู่นั้นโหดแบบสุดๆเลยครับ เพราะมันสามารถใช้แขนจักรกลของมันรับลูกกระสุนพลาสมาของ Titan Cameraman ได้ แถมยังยิงคลื่นใส่พี่ใหญ่ได้อีก ส่วน Titan TV Man ที่พยายามใช้ดาบเอเนจอนฟัน มันก็สามารถรับดาบและปากลับใส่แขนของ Titan TV Man ได้อีกเช่นเดียวกัน จากนั้นมันก็ดีออกไปซะดื้อๆเลยฮะ ต่อมาเราจะได้เจอกับแก๊งสามสาว TV Woman Black Camera Woman และ Black Speaker Woman โดยเจ้า Point of View ก็ได้บอกพวกเธอว่าให้รีบเข้าไปช่วยทุกคนด้านใน ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้านนอกทั้งหมดนี้บูสูและทุกคนที่อยู่ในฐาน Skibidi Toilet ได้รับรู้ทั้งหมดฮะและในขณะที่พวกเขากำลังขึ้นลิฟต์อยู่นั้นก็เหมือนว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะบุกมาหาพวกเขาด้วยฮะและนี่ก็คือบทสรุปใน EP ที่ 70 Part 1ฮะบอกเลยว่าดุเดือดเลือดพล่านมากๆส่วนรายละเอียดแบบเจาะลึกเนี่ยผมจะลงให้อีกหนึ่งคลิปช่วงเย็นของวันนี้เพื่อนๆมีทฤษฎีอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมจะได้รวบรวมแล้วลงอยู่ในคลิปช่วงเย็นเป็นคลิปคลิปเดียวไปเลยนั่นเองนะครับผมวันนี้ร่างกายผมไม่ไหวแล้วจริงๆฮะอาจจะต้องจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ ปิ้ว